กราบสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเลือกครับหลังจากที่ผมติดเพื่อนๆเอาไว้นานนะครับสำหรับเจ้าเครื่องดัดเหล็กไฮดรอลิกตัวนี้ครับซึ่งในวันนี้เนี่ยก็มีโอกาสได้มารีวิวให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกันแล้วครับและที่ผมเนี่ยไม่มีสินค้าจำหน่ายนะครับในคลิปวิดีโอนี้เป็นการรีวิวเท่านั้นครับเครื่องดัดเหล็กชุดนี้เนี่ยผมก็ได้สั่งซื้อจากทางเว็บไซต์ Lazada นะครับในราคาชุดละ 5,700 บาทครับซึ่งราคาเนี่ยอาจจะดูแพงไปสักนิดนึงนะครับแต่ว่าหลังจากใช้งานแล้วเนี่ยถือว่าคุ้มราคามากๆเลยครับและสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะได้รับทั้งหมดนะครับชิ้นแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวกระบอกไฮดรอลิกตัวนี้ครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือนแม่แรงทั่วไปเลยนะครับจะมีขนาด 10 ตันครับการใช้งานก็จะเหมือนแม่แรงเลยนะครับใช้งานง่ายๆครับแล้วก็จะมีตัวคายแม่แรงอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับซึ่งเขาก็จะมีสปริงในการดึงกลับอัตโนมัติอยู่แล้วครับแล้วก็จะมีในส่วนของคันโยกที่เอาไว้ใช้สำหรับในการโยกแม่แรงแบบนี้มาให้เราอีก1ชิ้นครับและในชิ้นต่อไปนะครับอันนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดีนะครับแต่ว่าจะมาเป็นแท่งเหล็กแบบนี้ทั้งหมด2แท่งครับซึ่งเวลาที่เราใช้งานนะครับจะติดตั้งอยู่ตำแหน่งนี้ครับก็จะเป็นตัวช่วยในการค้ำเหล็กที่เราจะทำการดัดนั่นเองครับแล้วก็จะมีชุดลูกดัดนะครับที่มีให้เราเลือกใช้งานด้วยกันทั้งหมด6ไซส์6ขนาดครับซึ่งเครื่องรุ่นนี้นะครับสามารถเลือกใช้งานได้ตั้งแต่ขนาด 10 มิลลิเมตรนะครับ13 มิลลิเมตร16 มิลลิเมตร19 มิลลิเมตร22 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็25 มิลลิเมตรครับหรือถ้าเกิดว่าเราจะเรียกเป็นสัดส่วนของนิ้วนะครับเราก็สามารถเลือกใช้งานได้ตั้งแต่ขนาด1/4 นิ้วไปจนถึงขนาด1 นิ้วเลยครับและสุดท้ายนะครับก็จะเป็นคู่มือการใช้งานครับประแจในการขันล็อกต่างๆนะครับแล้วก็จะเป็นหัวอะแดปเตอร์เพิ่มขนาดมาให้เราอีก1ชิ้นครับและตอนที่เราได้รับตัวเครื่องมานะครับเขาจะไม่ได้ประกอบมาให้เราแบบนี้ครับแต่นี้เนี่ยผมประกอบมาแล้วนะครับก็เลยขี้เกียจถอดครับเขาจะมาเป็นชิ้นส่วนนะครับเขาจะแยกแผ่นเหล็กตัวนี้ออกมาทั้งหมด2ชิ้นครับในการประกอบเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับมีน็อตทางด้านล่างอยู่2ตัวครับแล้วก็ประกอบล้อเข้าไป2ล้อครับแล้วก็จะมีล้อทางด้านหลังตรงนี้อีก1ล้อครับ ส่วนเหล็กแผ่นอีกชิ้นหนึ่งนะครับเราจะประกอบเอาไว้ทางด้านบนครับเขาจะให้เดือยล็อกแบบนี้เรามา1ชิ้นนะครับแล้วก็ใส่เอาไว้ทางด้านบนแบบนี้ครับแล้วก็ใส่เดือยล็อกนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ และในส่วนของวัสดุที่เขานำมาผลิตนะครับทุกชิ้นส่วนเนี่ยจะทำจากเหล็กทั้งหมดเลยครับก็ดูแข็งแรงทนทานดีนะครับอย่างเหล็กแผ่นนี้เนี่ยก็จะมีความหนาประมาณสัก 5-6 มิลลิเมตรเลยครับและอย่างเจ้าแท่งเหล็กที่เขาให้มานะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นเหล็กตันเลยนะครับแล้วก็น่าจะเป็นการกลึงขึ้นรูปครับซึ่งเจ้าตัวนี้ก็มีน้ำหนักอยู่พอสมควรเลยนะครับและในส่วนของลูกดัดที่เขาให้มานะครับอันนี้ก็จะทำจากเหล็กหล่อครับตัวนี้จะเป็นขนาด 25 มิลลิเมตรนะครับก็จะมีความหนาอยู่พอสมควรเลยครับความหนาน่าจะอยู่ประมาณสัก 6-10 มิลลิเมตรครับและในการเก็บงานจากการผลิตนะครับเท่าที่ดูเนี่ยก็ถือว่าเก็บงานออกมาได้เรียบร้อยดีครับและหลักการในการทำงานของเจ้าเครื่องนี้ก็ง่ายๆเลยครับเพราะว่าเหมือนการใช้แม่แรงทั่วไปเลยนะครับแกนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะเหมือนแกนแม่แรงที่เราใช้ยกรถนะครับพอเราทำการโยกคันโยกที่อยู่ตรงนี้ครับก็จะเป็นการดันแกนตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้ครับพอเราได้ตำแหน่งที่ต้องการนะครับเราก็เพียงแค่เปิดวาล์วตรงนี้ครับเพื่อให้แกนเนี่ยกลับเข้าไปที่เดิมนะครับด้านในเนี่ยเขาจะมีสปริงในการดึงกลับอยู่แล้วครับและน็อตที่อยู่ทางด้านบนนะครับจะเปรียบเสมือนท่อลดแรงดันครับก่อนที่เราจะใช้งานทุกครั้งนะครับเราจะต้องคลายเจ้าน็อตตัวนี้ออกก่อนครับเพื่อไม่ให้น้ำมันเนี่ยซึมออกตามซีลยางต่างๆครับแล้วเจ้าแท่งเหล็กทั้ง2ชิ้นนี้นะครับเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราก็จะมาใส่เอาไว้กับรูที่แผ่นเพจแบบนี้ครับ ในส่วนของรูนะครับเราสามารถปรับขนาดได้ตามขนาดของเหล็กที่เราจะดัดครับซึ่งขนาดเนี่ยเราก็สามารถดูได้จากสติกเกอร์ที่อยู่ทางด้านบนของแผ่นเพจชิ้นนี้ครับและพอเราได้ขนาดแล้วนะครับเราก็จะประกอบเข้าด้วยกันแบบนี้ครับและในส่วนของลูกดัดนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยจะเป็นลูกดัดขนาด 13 มิลลิเมตรครับเราก็สามารถใส่เข้ากับแกนแม่แรงแบบนี้ได้เลยนะครับคือจะใส่ได้พอดีเลยครับและเจ้าอะแดปเตอร์ขยายแกนตัวนี้นะครับเราก็จะไว้ใช้กับลูกดัดที่มีขนาดใหญ่ครับอย่างขนาด 25 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ขนาด 22 มิลลิเมตรครับซึ่งทั้งสองขนาดนี้นะครับเขาจะมีรูที่ใหญ่กว่าขนาดอื่นครับเราจะไม่สามารถใส่เข้ากับแกนแม่แรงโดยตรงได้นะครับมันจะหลวมครับเราจะต้องใส่เจ้าตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับเพื่อให้รูเนี่ยเล็กลงครับให้พอดีกับตัวแกนของแม่แรงนั่นเองครับเราก็จะใส่ได้พอดีแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราไปทดลองใช้งานกันเลยดีกว่าครับว่าเจ้าเครื่องดัดเหล็กเครื่องนี้เนี่ยใช้งานได้ดีแค่ไหนครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเหล็กแป๊บกลมนะครับขนาด1/2 นิ้วครับหรือว่าเป็นขนาด4หุ่นนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับเป็นเหล็กแป๊บน้ำเลยครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีความหนาอยู่พอสมควรนะครับ ในการใช้งานนะครับผมก็จะใช้เป็นลูกดัดขนาด 22 มิลลิเมตรครับหรือว่าลูกดัดขนาด1/2 นิ้วนะครับใส่อะแดปเตอร์แปลงให้เรียบร้อยครับและในส่วนของแท่งเหล็กนะครับถ้าดูจากสติกเกอร์เนี่ยเขาบอกว่าให้เราใส่รูที่3นับจากด้านนอกเข้ามานะครับผมก็จะใส่เอาไว้รูที่3ครับ แต่เท่าที่ผมมองด้วยสายตานะครับเราจะยังไม่สามารถใส่เหล็กแป๊บกลมเข้ามาได้ครับจะมีช่องว่างไม่มากพอนะครับผมก็เลยจะปรับเอาไว้รูด้านนอกสุดก่อนครับแล้วค่อยปรับมารูที่3ตามขนาดอีกทีหนึ่งครับ พอดัดโค้งได้ประมาณนี้แล้วนะครับผมก็จะปรับเจ้าตัวแท่งเหล็กเนี่ยกลับเข้ามารูที่3เหมือนเดิมครับเพื่อให้เราสามารถดัดโค้งเจ้าเหล็กแป๊บกลมตัวนี้ได้มากขึ้นครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้มุมโค้งออกมาประมาณนี้ครับส่วนด้านในเนี่ยก็จะไม่ได้มีรอยบุบรอยบี้อะไรนะครับแล้วก็ทางด้านนอกเนี่ยก็ถือว่าออกมาสวยดูดีเลยครับสำหรับตัวผมนะครับในการดัดโค้งประมาณนี้เนี่ยก็ถือว่าพึงพอใจแล้วครับและในการใช้งานกับเหล็กแป๊บกลมขนาดอื่นๆนะครับเราก็จะมีวิธีในการใช้งานคล้ายๆกันเลยครับ และในคราวนี้นะครับเรามาลองดูกันเหล็กเส้นตันกันบ้างครับอย่างตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหล็กป้องอ้อยนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางที่ประมาณ 13 มิลลิเมตรครับผมก็จะเปลี่ยนลูกดัดเป็นขนาด 13 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเหล็กเส้นตันขนาด 13 มิลลิเมตรนะครับแต่ผมก็ยังสามารถดัดด้วยมือเดียวได้สบายๆเลยครับเจ้าเครื่องนี้นะครับก็สามารถใช้กับงานหนักได้แน่นอนครับ และเรามาสรุปกันในช่วงของท้ายคลิปวิดีโอกันอีกทีนะครับสำหรับเจ้าเครื่องนี้นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมถือว่าใช้งานได้ดีแล้วก็ตอบโจทย์ผมมากๆเลยครับเพราะว่าเจ้าเครื่องนี้นะครับเราสามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาครับไม่เหมือนเครื่องดัดแบบมือโยกนะครับแบบนั้นเนี่ยเราต้องหาจุดยึดที่แน่นหนาพอสมควรครับถ้าไม่ใช้เป็นเสานะครับเราก็ต้องทำจุดยึดขึ้นมาเฉพาะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องยึดกับอะไรเลยนะครับเพื่อนๆสามารถทำงานได้ทุกที่เลยครับก็จะเหมาะมากๆกับเพื่อนๆที่ไปทำงานนอกสถานที่ด้วยนะครับเราสามารถเอาไปวัดแล้วก็ดัดหน้างานได้เลยครับและอย่างตัวผมเองเนี่ยก็จะมีพื้นที่ในการทำงานที่ไม่ค่อยเยอะครับเจ้าเครื่องนี้ก็จะมีความสะดวกมากกว่านะครับเพราะว่าเราสามารถใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาไปเก็บได้ครับและสุดท้ายนี้นะครับที่ผมเนี่ยไม่มีสินค้าจำหน่ายครับในคลิปวิดีโอนี้เป็นการรีวิวเท่านั้นครับหากเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ Lazada ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านค้าที่ผมสั่งซื้อเอาไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ครับและข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับทางร้านเนี่ยเขาได้เปลี่ยนตัวเครื่องใหม่เป็นสีเหลืองนะครับตัวเครื่องรุ่นเดิมครับใช้งานเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่สีเป็นสีเหลืองเท่านั้นครับและถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดปุ่มติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ